Z-TV.
บริษัท toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สานต่อพันธกิจร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ร่วมพิธีส่งมอบรถยนต์โตโยต้าโคโรล่าพร้อมประกันภัยประเภทหนึ่ง และพรบผู้ประสบภัยจากรถจำนวน ห้าสิบสี่ คัน ให้กับกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมเป็นเกียรติในพิธีและได้ทำการส่งมอบรถยนต์โตโยต้า camry จำนวน ยี่สิบสอง คัน โตโยต้า fortuner จำนวน สอง คัน และไฮลักซ์ rev o จำนวน สอง คัน รวม ยี่สิบหก คัน ให้กับกรุงเทพมหานคร โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมเป็นเกียรติในพิธีโดยนอกจากการส่งมอบรถยนต์โตโยต้าแก่กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครแล้ว โตโยต้ายังได้ส่งมอบรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราอีกเป็นจำนวน สอง คัน รวมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสอง คันการมอบรถโตโยต้าในครั้งนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งภายใต้โครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า หรือ Toyota Stay With You ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ด้วยความตั้งใจให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระหว่างการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาด เช่นการรับส่งผู้ป่วยโควิด การติดต่อประสานงาน การค้นหาติดตาม ตลอดจนการเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาด รวมถึงคัดกรองและภารกิจจำเป็นเร่งด่วนทั้งนี้โตโยต้าได้ดำเนินโครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า หรือ Toyota Stay With You ตั้งแต่เริ่มมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เพื่อร่วมบรรเทาสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ การสนับสนุนรถยนต์โตโยต้าแก่กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รวมถึงเครือข่ายโตโยต้าทั่วประเทศ ขอขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และสำคัญที่สุดคือคนไทยทุกคนในการที่จะร่วมกันฝ่าฟัน และผ่านพ้นสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า อันยากลำบากนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยค่ะ